อิหล่าเด็กบ้านนอก Channel สวัสดีจ้า มื้อนี้อิหล่ามายามแม่เด้อจ้า อันก็เลยมาซอกตู้แม่ เบิ่งชุดไหมที่แม่มีที่แม่ใส่เป็นประจำ มาเบิ่งความงามเด้อจ้าว่ามีลายใดแน่ อัน ลายบางคนอาจสิบ่เคยเห็นเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้าลายนี่สีเขียว ผ้าไหมแท้หมดเลยเด้อจ้านี่ ทุกผืนเป็นผ้าไหม งามคักจ้า นี่สิ ว่านะ ได้ไม่ได้ไหนแน่ ได้สีเขียว สินตีนแดง อันนี้สีฟ้า เดี๋ยวต้องทายเป็นธีมเนี่ยนี่เนาะแม่เนาะ อันนี้เด้อจ้า ตรงแหลกเด้อจ้าตรงแหลก เป็นสินตีนแดง อ่าเป็นสีเขียว ลายนกยูงเด้อจ้าลายนกยูง เบิ่ง ลายผ้าไหม ขังเทิงนี่จะเป็นลายหน่อยๆเด้อจ้าเป็นลายคือดอกไม้ แอลก็สิเป็น แอลแดงตีนแดง จ้ะ ต่อไป ลายที่สองสินตีนแดงกันจ้า อันนี้จะเป็นลายดอกไม้เด้อจ้าดอกไม้สีแดงพื้นสีเขียวแล้วก็มีลายตะขอพร้อมเป็นลายตะขอ อันนี้เป็นผ้าไหมแท้จ้ะต่อไปลายที่สามจ้า อันนี้เป็นพื้นสีเขียว แล้วก็มีลายเรียมๆเป็นลายตะขอสีม่วงกับสี แดงออกชมพูจักน้อยแล้วก็จะมีฝาแซม งามงามจ้ะนี่
เป็นสามจับกอ
เป็นสามตะกอ อันนี้แม่ก็ใส่ประจำจ้ะ ตีมเขียว ลายที่สี่จ้ะ ลายที่สี่นี่ ถือใจแห้งจ้ะสีเขียวอ่อนงามงาม
สีไส้
อ่าสีไพร่คนอื่นสีไพร่แม่ว่าสีไพร่สิมีดอกดวงนี่เป็นสีเหลืองทองแล้วจะมี เป็นดอกสีแดงออกคือสีอิฐจักหน่อยสีงาม อันนี้ละเอียดมากจ้ะนี่ รายละเอียดเฮ็ดยากน่าจะราคาแพง ก็สูลายจ้ะอันนี้รายละเอียดค่ะ สีนี้แม่ก็บอกว่า สีนี้แม่ก็บอกว่าเป็น
ออกออกไส้ชมพู่
ออกสีไผ่สีชมพู ไผ่ชมพูจ้ะ อันนี้ก็งานละเอียดที่กันจ้ะเบื้องตีนสิน ลายลายงาม ข้างเทิงก็จะเป็นดอกขึ้นมาสีชมพู มีลายตะขอกับดอกสีชมพู งามจ้ะงาม หลายคัก เป็นธีมสีเขียวชิ้นสุดท้ายเลยจ้า อ่าชิ้นสุดท้ายนี่สิเป็นสีไผ่อ่อนแม่ว่าเป็นสีไผ่อ่อน นี่เลยจ้าเบิ่งไกลๆ นี่ เป็นลายสิ หาลังลายกะเขาก็บ่เคยเฮ็ดแล้วจ้ามันก็สิสูญหายไปแล้วกันมาเบิ่ง ความงาม ของลายสมัยก่อนเป็นจั่งซี้เด้อจ้า